สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมแม็กเอง วันนี้เราก็จะมารีวิวแวนการ์ดโอเวอร์เดเหมือนเดิม EP 2 เนชั่นดาร์คสเตท หรือดาร์คโซนวะดาร์คสเตท เริ่มที่ไงเด็ก อันนี้ให้มา4ใบ ขอหน้าก่อน แล้วก็อันนี้ให้มา พูดผิด4ใบ แล้วนี่ก็ให้มา4ใบ นี่ก็ใบเงิบนะครับ โอเค ไปดูที่ตัวเด็กกันเลย โอเค มาดูที่ตัวเด็กกันเลย ใบนี้ก็ให้มา4ใบ ใบนี้ก็ให้มา3ใบ ใบนี้ให้มา3ใบ ใบนี้ให้มา4ใบ ใบนี้ให้มา4ใบ แล้วก็การ์ดเวทมนต์อันนี้ให้มา3ใบ ไปที่ trigger กัน โอเค เริ่มตั้งแต่ trigger ใบแรก trigger นี้จะมีอยู่ทุก deck คือ over trigger เพราะมันไม่มี clan ไม่มี clan ไม่มี clan เฮ้ยเดี๋ยวไม่มีเนชั่นสิ clan บ้าบอไงวะ over trigger ให้มา1ใบ แล้วก็ critical ให้มา4 critical ให้4ส่วนดอให้4 front ให้3แล้วก็ heal 4โอเคจบคลิปเพียงเท่านี้ไง ไว้เจอกันใหม่ ไม่ช้าก็เร็ว